สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาเรียนออนไลน์ในวิชานาฏศิลป์กับครูกิฟเช่นเดิมนะคะ วันนี้เราจะมารู้เรื่องความสัมพันธ์ของนาฏศิลป์กับวัฒนธรรมประเพณีไทย เราไปดูซิว่าความสัมพันธ์ของนาฏศิลป์กับวัฒนธรรม มีอะไรบ้างและแตกต่างกันอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ คำถามชวนคิด นักเรียนรู้จักวัฒนธรรม ประเพณีในแต่ละภูมิภาคอะไรกันบ้างเอ่ย ครูขอยกตัวอย่างนะคะ ภาคเหนือ ประเพณีฟ้อนผีปู่ย่า ประเพณียี่เป็ง ประเพณีอุ้มพระดำน้ำ ภาคกลาง ประเพณีทำขวัญข้าว ประเพณีเผาเทียนเล่นไฟ ประเพณีกวนข้าวทิพย์ ภาคอีสาน ประเพณีแห่ผีตาโขน ประเพณีแห่เทียนพรรษา ประเพณีบุญบั้งไฟ และสี่ภาคใต้ ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ ประเพณีสวดด้านและประเพณีลากพระค่ะ ความสัมพันธ์ของนาฏศิลป์กับวัฒนธรรมประเพณีไทย วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการแสดงท้องถิ่น ซึ่งการแสดงในแต่ละท้องถิ่นมีความงดงามและมีลีลาการร่ายรำที่แตกต่างกันออกไป ตามวัฒนธรรม ประเพณี ความเชื่อ และวิถีชีวิตของคนในแต่ละท้องถิ่นค่ะ ลักษณะการแสดงพื้นบ้านท้องถิ่นต่างๆ การแสดงพื้นบ้านของไทยมีลักษณะแตกต่างตามภูมิประเทศ ดังนี้ค่ะ ลักษณะการแสดงท้องถิ่นภาคเหนือ เน้นดนตรีและท่ารำที่ช้า นุ่มนวล อ่อนช้อยสวยงาม สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ เช่น ฟ้อนสาวไหม ฟ้อนเล็บ และฟ้อนเงี้ยว ลักษณะการแสดงท้องถิ่นภาคกลาง เน้นดนตรีและท่ารำที่คลึกครื้น สะท้อนให้เห็นชีวิตที่สนุกสนาน รื่นเริง มีชีวิตชีวาของคนในท้องถิ่นภาคกลาง เช่น เต้นกำลำเคียว ระบำเถิดเทิง และระบำชาวนาค่ะ ลักษณะการแสดงท้องถิ่นภาคอีสาน เน้นดนตรีและท่ารำที่สนุกสนาน สะท้อนให้เห็นชีวิตที่เรียบง่าย ยึดถือประเพณีความเชื่อต่างๆ เช่น เซิ้งสวิง แหย่ไข่มดแดง และฟ้อนภูไทย ลักษณะการแสดงท้องถิ่นภาคใต้ เน้นดนตรีและท่ารำที่รวดเร็วและสนุกสนาน สะท้อนให้เห็นวัฒนธรรม ความเป็นอยู่และประเพณี เช่น รองเงง ลอนแล ตาลีกีปัต และซัมเปงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน พอจะจำกันได้ไหมเอ่ย ถ้าจำได้แล้วเรามาทำใบงานกันค่ะ คำสั่งให้นักเรียนบอกลักษณะการแสดงในแต่ละท้องถิ่น พร้อมตกแต่งให้สวยงามนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายภาพ ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวครูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่กับครูกิฟต์ในชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมทำการบ้านกันนะ บ๊ายบาย